วันนี้ทางกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะก็มีความยินดีที่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรม TICA ปันน้ำใจนะคะโดยจัดถุงยังชีพเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะรวมทั้งเจลล้างมือแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยต่างๆนานาด้วยนะคะทั้งนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจจากเจ้าหน้าที่ของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศโดยเราได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนได้แก่ไทยเบฟ โลตัส แล้วก็โอสถสภาที่มาร่วมมอบให้กับผอ.เขตหลักสี่ในวันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายจิตอาสาทุกท่านนะครับที่มาสนับสนุนนะครับสิ่งของต่างๆนะครับที่ช่วยเหลือชาวชุมชนในพื้นที่เขตหลักสี่ซึ่งหลายชุมชนนะครับได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อโควิดในครั้งนี้สิ่งของต่างเหล่านี้นะครับจะได้ไปช่วยเหลือชาวชุมชนได้อย่างทั่วถึงครับผม
ต้องขอขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่ นำสิ่งของต่างๆนะครับมามอบให้กับลูกบ้านนะครับกับชุมชนของเรานะครับทางคณะกรรมการก็จะดำเนินการนะครับ นำสิ่งของต่างๆนะครับไปมอบให้กับผู้ที่ต้องกักตัวนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานเขตหลักสี่นะครับที่เป็นแม่งานในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ